มาถึงทีมขวัญใจมหาชนประชาชี อังกฤษอันดอร่า
อืม
ก็ต้องบอกว่าทูเคิลเองก็ถือว่าผลงานชนะมารัวนะสำหรับรอบคัดเลือกที่ผ่านมานะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรในเรื่องของผลชนะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ยิงเปี้ยงปร้างแบบใครๆชอบ เบื้องต้นอังกฤษเท่าที่เช็คดูตรงนี้จูดเบลลิงแฮมยังเจ็บแน่นอนไม่ได้เล่นเทรนต์ฟิลโฟเดนนะครับ พวกนี้ไม่มีแจ็คกรีลิชก็ยังไม่ติดเพราะว่าเพิ่งฟอร์มดี แต่ว่ายังไม่ติดทีมชาติซาก้าเจ็บ
อืม
พาเมอร์เจ็บ อ่าโควิดเลเวลเจ็บ แต่ว่าตัวที่ยังอยู่เนี่ยจอห์นสโตน มาร์คเกฮี ดิแคนไรส์นะครับ มีจอห์นเฮนเดอร์สันเขาคาดการณ์ว่าจะลงตัวจริงพี่เม้ง แล้วก็จะมีมาคัสแรดฟอร์ดของเรานะฮะ
อืม
มอร์แกนโรเจอร์ส มาดูเอเก้และแฮร์รี่เคนยังคงปักหลักนะครับ ส่วนอันดอร่าบอกตามตรงครับ ผมบอกแทบไม่รู้จัก นะครับว่ามีใครกันบ้าง ซึ่งณตอนนี้แพ้มา ห้า เกมรัว ยิงไม่ได้แม้แต่ประตูเดียวครับ แต่เกมนี้อังกฤษ จะเล่นแบบเดินหน้าเต็มสูบไหม เพราะว่าไม่ใช่ตัวชุดหลักครับพี่
เออมันไม่มีจูดด้วยนี่จูดก็เจ็บอยู่
เจ็บเจ็บหัวไหล่ยังผ่าไม่หายนะครับ
เออผมดูถ้าตัวคาดเนี้ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่อันดอร่าเนี่ย
อืม มันไม่ดีกว่าไหม
คืนนี้คือเล่นครึ่งสนามอ่ะ ผม
พับสนามบุกจะใช้คำนี้
ใช่อันดอร่า ไม่มีรูสู้ดีกว่าเอาเงี้ย
คือถ้าอังกฤษโดนก็แย่แล้ว
ผมว่า สี่สี่ลูกขึ้น
อุ๊ยอืม
หรือลง อยู่อยู่ตรงเนี้ย
อุ๊ย แฟนๆนี่ลุ้นเลยนะ
เออแต่แต่มันจะอึดอัดหน่อยช่วงแรกอ่ะเพราะเขาอุดอันดอร่าเนี่ยเคยเห็นเขาเล่นแล้วอุดแบบโอ้โห
อืม ครับ คือเอาง่ายๆว่า
เรียกว่ายิ่งกว่ารถบัสอ่ะ
คือถ้าไม่เพียงพล้ำอัวไม่บุกอะ ประมาณนี้ไหม
อืม อันดอร่าเนี่ยถ้าอังกฤษไม่ไปพลาดเองยิงยากแทบไม่มีรูยิงเลย
อืม คือ อย่างเดียวที่จะโดนก็คือประมาท
อืม
เนาะพี่เม้งเนาะ เพราะว่าคือกองหลังแค่ดูชื่อชั้นเนี่ย เจอกองหน้าดอลลาร์มันควรเอาอยู่อยู่แล้ว
ใช่ผมว่าประมาณสี่ลูกอ่ะ
อ่า ก็ ผมแต่สำหรับผมนะ ผมว่าอังกฤษชุดนี้เหมือนทูเคิลเน้นผล
อืม
ผมอาจจะอยู่ประมาณนักสองสามลูก
เออ
อาจจะไม่แต่ชนะแน่นะ
เออ
ผมมั่นใจว่าชนะแน่ เพราะว่ารอบคัดเลือกอังกฤษมักจะแบบเล่นได้ดีตลอดสำหรับรอบคัดเลือกนะครับ
อืม
ไปอีกหนึ่งคู่ดีกว่าแบบรวดเร็วนะฮะ อาร์เมเนียเจอโปรตุเกส อาร์เมเนียชุดนี้ไม่มีเฮนริกมาคิทายาแล้วนะ เพราะว่าประกาศเลิกเล่นไปแล้ว ก็จะเป็นตัว อื่นๆที่เป็นดาวรุ่งซะส่วนใหญ่ แล้วก็จะเป็นตัวผสมที่มันมาจากชุดเก่าบ้าง แต่ถามว่ารู้จักไหมก็ไม่ถึงกับรู้จักสักเท่าไหร่ มาดูโปรตุเกสมักจะเป็นผู้เล่นที่เราคุ้นเคยมากกว่า แต่เกมนี้จะไม่มีดาโลที่ถอนตัวไปแล้ว เนลสันเซเมโด ราฟาเอล เลอาพวกนี้มีปัญหาการบาดเจ็บทั้งหมดนะครับ แต่ว่าไอ้พวกบรูโน่ โรนัลโด ไอ้แบร์นาโด พวกนี้อยู่หมด
อืม
ดังนั้นเนี่ยสภาพทีมโปรตุเกสยังคงดีกว่าครับพี่เม้ง
อืมแต่การขาดดาโล่เนี่ยมันจะส่งผลเยอะ
มันหาตัวพลังเหรอพี่
เออ
จริงเปล่า
เอ่อเกมรุกทางด้านข้างการเปิดบอลที่แม่นยำ ของดาโล่
ครับ
มันจะหายไป
อุ๊ย อืม นัดก่อนแอสซิสต์นี่เอาใหญ่เลยนะ
<laughs>
ปาดมาให้เอมเบอโมยิงนะ
ชนะผมว่าตัวรุกโปรตุเกสมีเยอะ
ครับ
มีให้เลือกใช้เยอะกองกลางก็แน่นแน่น
อ่ะอย่าง อย่างแบ็กก็มีกันเซโลคือเซเมโดไม่ลงก็กันเซโลก็ลงอยู่แล้ว
ใช่ตัวรุกไม่มีเลเอาก็ยังมีตัวอื่นอยู่ หลายตัว
เยอะเยอะ อืม
เออบูบรูโน่ก็อยู่โรนัลโดแบร์นาโด
ครบเลยครับ
ใช่ไหม
ม
อืมี
ไอ้นี่พวกเนโต้อ่ะมีตัวปิดจี๊ดอย่างนั้นอ่ะ
เนโต้ เนโต้เออผมว่าผมว่าจะจะชนะอาร์เมเนียได้
แล้วผมผมคิดส่วนตัวนะโรนัลโดมันจะทำสถิติทุกนัด
อืม
มันมีความมุมานะ อันนั้นผมว่าน่าจะแบบว่าหาโอกาสบุกได้เยอะ น่าจะชนะได้แบบสบายๆสำหรับโปรตุเกส
อืม น่าจะชนะสบาย
เออนะฮะ